ครับต้นครับพูดถึงการติดทีมชาติในครั้งนี้หน่อยครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งครับ
หลังจากที่เราเล่นซีเกมมีผลงานที่ค่อนข้างดีคิดว่าจะนำกลับมาใช้ในชุดนี้ยังไงครับ
ก็จะนำประสบการณ์ที่ผมติดทีมชาติมาเรื่อยๆก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะซึมซับบรรยากาศหรือว่าการเล่นของพี่ๆไปนำใช้ต่อๆไปครับ
ตั้งเป้ากับการอุ่นเครื่องสองนัดนี้ยังไงครับ
ก็ ถ้ามีโอกาสก็จะ ยิงให้ได้แล้วก็ ทำประโยชน์ให้ทีมแล้วก็ให้พี่ๆให้ได้ครับ
ต้นน้องเราเคยมีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่เมื่อครั้งซีเกมปีที่ไอ้ครั้งคิงคัพปีที่แล้วแล้วกับครั้งเนี่ยมันมีความแตกต่างเราเริ่มรู้มีประสบการณ์มากขึ้นเราต้องปรับตัวไงกับการเล่นกับพี่ๆครับน้อง
ก็ ครั้งแรกกับครั้งนี้ก็ต่างกันครับ ครั้งแรกก็รู้สึกเกร็งๆแต่ว่าครั้งนี้ผมก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็จะ รู้สึกชินๆกับพี่ๆทุกๆคนครับ
พูดถึงการซ้อมร่วมกับพี่มุ้ยหน่อยครั้งนี้มาโน่เรียกกองหน้ามาสองคนเราเราหวังไหมว่าอยากจะยืนคู่พี่มุ้ยสักเกมนึงหรือยังไง
ก็หวังว่าจะเล่นกับพี่มุ้ยให้ได้ครับ
พี่ๆเขาได้ พูดหรือว่ามีการแนะนำอะไรเราบ้างไหมครับ
ก็วันแรกอาจจะยังครับ เพราะว่าเหนื่อยๆกันมาอย่างเงี้ยครับ
การซ้อมเมื่อวานเป็นไงบ้างครับวันแรกของเรา
ก็วันแรกก็เป็นการซ้อมที่ดีครับ